คุณที่เกิดวันจันทร์จ้ะ นะวันจันทร์ผู้สวยและรวยมากกด2มาให้หน่อย จันทร์สวยและรวยมากจ้ะเปิดประตูโชคสิสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่5 30พฤษภานะใบที่1จ้ะ เตรียมตัวเดินทางไปคุยเรื่องงานไปหาคนที่เรารักเป็นการไปเพื่อแบบว่า ไม่ได้ไปเพื่อเจออย่างเดียวอะบางทีไปคุยเรื่องงานบางทีก็ไปดูพูดคุยเรื่องผลประโยชน์บางทีเอาของขวัญไปให้นะคะเป็นการแลกรักแลกใจแลกเงินอารมณ์นี้เลยนะคะ ระวังคำพูดคำจาช่วงนี้มันจะหงุดหงิด บางทีถ้าเดินทางไปไหนเนาะไพ่2ใบเนี่ยบางทีนัดแล้วจะมีปัญหาเรื่องเลื่อนนัดผิดนัดโทรไปไม่รับเดินทางไม่ตรงเวลาหรือการสื่อสารผิดพลาดไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรกับใครโดยเฉพาะการนัดหมายเรื่องการเดินทางไปพูดคุยเจรจาเนี่ยต้องคุยให้ละเอียดถามให้ชัดอย่าคิดเองเอาให้ชัวร์แต่บางทีอะเนาะนัดเพื่อนไว้แล้วเตรียมตัวไว้แล้วซื้อของไว้แล้วนัดแฟนนัดเพื่อนนัดคนที่รักเนี่ยมันไม่รับโทรศัพท์เราซะก็มีบางทีเป็น feel ความรู้สึกแบบนั้นหรือตัวเราเอง มีนัดแล้วก็รู้สึกไม่อยากจะไปตามนัดก็เป็นไปได้เนาะระวังฝนสักหน่อยติดร่มไปสักนิดนึงนะจ๊ะโดยเฉพาะช่วงวันที่30ประตูปิดแต่ไม่ได้เลวร้ายนะคะแต่ระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสาร วันที่31ประตูเปิด งอนกับใครจะกลับมาง้อกันนะ ทะเลาะกันได้ไม่นานหรอกแต่บางคนเนี่ยทะเลาะกันเป็นปีๆ2ปียังกลับมาดีกันเลยเป็นจังหวะช่วงนี้หรือเปล่าตำแหน่งแฟนดีจ้ะ นะคะแต่แฟนอาจจะจุกจิกขี้บ่นจอมบงการนะคะทำให้เราอึดอัดใจบ้างแต่ถามว่ารักไหมก็รักนะแต่บางทีถ้าแฟนเป็นคนที่ติดแม่เนาะ ก็เหนื่อยนิดนึง <laughs> นะคะทานดวงบริวารลูกเต้าดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนไป ร่วมงานมงคลไปเปิดตัวธุรกิจใหม่เปิดตัวร้านใหม่นะคะพาลูกไปสมัครเรียนสอบตรงนั้นตรงนี้ถามว่าดีไหมที่ผ่านมาถือว่าดีนะ สัปดาห์นี้อาจจะสะดุดหน่อย โดยเฉพาะช่วงวันที่30และวันที่1ถ้าจะเสี่ยงโชคเนี่ยวันที่31เนี่ยพอลุ้นนะคะแบกภาระไว้จนเต็มบ่างานเยอะคิดเยอะคิดมันทุกเรื่องเลยบางทีมันก็เหนื่อยคนค้าคนขายกลางสัปดาห์หรือช่วงวันที่1ไปแล้วเนี่ยยอดขายอาจจะสะดุดนิดนึงนะจ๊ะเจ้าที่ที่บ้านดีเนาะคิดเรื่องเงินอึดอัดใจอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนไม่อยากจะยุ่งกับใครไม่อยากจะจ่ายอะไรมันจ่ายมันต้องจ่าย มีดวงที่จะออกจากงานเปลี่ยนงานหรือเปล่านะคะวันที่5ประตูเปิด ประตูปิดวันที่30วันที่1และวันที่4วันที่1เนี่ยมันไม่เชิงว่าปิดแบบ เลวร้ายอ่ะมันเป็นการชะลอตัวหยุดชะงักพักไปชั่วคราวเนาะเพราะฉะนั้นบางทีคนค้าคนขายเนี่ยอาจจะต้องค้าขายแบบขยันขยันสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานในดวงมันบอกว่าหลายๆคนเนี่ย หางานไม่ยากหรอกแต่ประเด็นคือ ได้งานแล้วจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกมันก็ไม่ค่อยดีเนาะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆส่วนใครที่อายุเยอะช่วงนี้คุณก็กำลังคิดว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะไปเป็นนายตัวเองดีไหมนะคะจะไปเสี่ยงไปทำอะไรดีหรือเปล่าแต่บางคนถ้าไม่ได้คิดมากมันก็หมายถึงการเกษียณมันต้องออกไปหาอะไรเริ่มต้นอะไรทำใหม่ๆก็คิดให้ดีโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยสำคัญอย่างเบาๆเลยสัปดาห์นี้เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าจ้ะหลังจากเจอปัญหาอึดอัดใจเรื่องงานหงุดหงิดเรื่องคนวุ่นวายสุดท้ายเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปเที่ยว มีค้างอ้างแรมด้วยนะ ค้างคืนไม่ใช่ชั่วคราวเนาะตำแหน่งแฟนยังโอเคอยู่ตำแหน่งงานอึดอัดงานเยอะ เหนื่อยเรื่องคนนิดนึงนะให้อดทนแต่ตำแหน่งหัวหน้าก็ถือว่าโอเคเรื่องคำพูดนี่แหละนะจ๊ะการลงทุนอะไรเสี่ยงๆอย่าพึ่งนะแต่ถ้าใครออกเงินให้เราลงทุนให้เราเนี่ยแล้วเราออกแรงอ่ะอันนี้ลุยได้เต็มที่เนาะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะตำแหน่งเงินยังโอเคหลายๆคนมีผู้ชายอุปถัมภ์เงินได้จากการออนไลน์งานต่างประเทศเนาะหรืองานที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ชายหรือองค์กรใหญ่ๆมีโอกาสจ้ะในช่วงสัปดาห์นี้เพียงแต่ว่าต้องเผื่อจังหวะช่วงสะดุดสักหน่อยนะเรื่องเงินเรื่องทองก็มีโอกาสสะดุดได้ด้วยเหมือนกันเนาะมีให้ใช้ไม่มีให้เก็บจ้ะหวังว่าจะเก็บแต่ก็เผลอใช้นะสัปดาห์นี้นะคะสีเสริมดวงเนาะโชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะเอาสุขภาพก่อนสุขภาพจะปวดสะบักหลังสะบักไหล่นิ้วล็อกท้องผูก นะคะเนาะบางทีก็ขาตึง ออกกำลังกายสักนิดนึงหรืออย่าทำอะไรท่าเดิมนานๆนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นส้มฟ้า การทำบุญเสริมดวงทำบุญกับเด็ก ทำบุญแบบไม่คาดหวังคนมีปัญหาในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยในนี้บอกว่าอย่าคิดแต่ในมุมของตัวเอง อย่าคิดแต่เรื่องเงินอย่าคิดแต่ถึงเรื่องเราอะไรที่มันแก้ไม่ได้ปล่อยผ่านกันไปบ้างก็ได้ไม่ต้องเอามันทุกเม็ดนะคะพากันไปเที่ยวไปกินข้าวไปพักผ่อนจะดีมากแฟนรักบางคู่ก็วางแผนในเรื่องของการแต่งงานแต่บางทีมันอึดอัดเนาะ นะคะนะอันนี้แฟนรักนะจ๊ะ ถ้ามีปัญหากันมีโอกาสปรับความเข้าใจกันคนโสดอยากให้คุณโสดไปก่อนในนี้มันบอกว่า ถ้าคาดหวังเมื่อไหร่จะผิดหวัง ถ้าให้อิสระในเรื่องของความรักไม่รีบร้อนดูกันไปเป็นเพื่อนกันไปอันนี้โอเค นะคะเนาะอ่ะสุขภาพบอกไปแล้วเนาะนะคะมาดูเรื่องโชคนะคะโชคไม่ค่อยเด่นไพ่แบบเนี้ยมีดวงเสียเงินถ้าเล่นเยอะได้ไม่คุ้มเสีย นะคะแต่ว่าบิลค่าใช้จ่ายบิลค่ารักษาพยาบาลเอามาลุ้นเสี่ยงได้เลขตามหน้าไพ่722จ้ะตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางดีมากเลยสัปดาห์นี้เนาะจะไปเที่ยวไหน เตรียมหยูกเตรียมยาไปให้พร้อมนะคะจะเดินทางขึ้นเขาลงห้วยในประเทศต่างประเทศได้หมดเลยนะคะแต่ว่าอะไรที่มันเสี่ยงๆหรืออะไรที่ไม่ชัวร์เนี่ยก็ระวังสักนิดหนึ่งเนาะจะมีแฟนเด็กหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าใครจะมาง้อนะถ้างอนกันเราไปง้อแฟนก็ได้นะไม่เสียหายค่ะ